อัปเดตนะครับ สวนดาวเรืองของประธานฮ่างนะครับ ผมพี่น้อง ข้างหลังเห็นบ่พี่น้อง เต็มไปด้วยหญ้า <laughs> เดินทางบ่อยไม่ค่อยมีเวลาดูแลมันนะครับ ผมอีกสองสัปดาห์นะครับ ใครที่จะมาเที่ยวบ้านประธานฮ่าง ท่านจะได้ชมดอกดาวเรืองที่เหลืองอลาม พี่น้อง ดูดูพี่น้อง ดอกแรก ของปี นะครับ โอ้ล้มเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย นะครับฝนลมมานะครับล้มพี่น้อง ทุกปีผมจะเด็ดยอดเอ่อให้มันแตกพุ่มเด็ดต่ำๆนะพี่น้องมันแตกพุ่มปีนี้เลยลืมเด็ดพี่น้องมีแต่เดินทางหลายเพิ่งมาเด็ดมันก็เลยต้นสูงขึ้นมาพี่น้องมันเลยบ่ค่อยแตกพุ่มไปไหนแต่ก็ออกอยู่นะครับ อยู่บริเวณหน้าบ้านประธานฮ่างเนี่ยนะครับ ประธานฮ่างนะไม่มีเงินหรอกครับทำก๊อกๆแก๊กๆไปซะเลยพี่น้องทุกวันนี้ก็ยังยืมเงินเสียเล่ใช้อยู่นะครับเจ้าของเต็นท์มังกรพี่น้อง เพราะว่าที่หาได้เยอะไหมประธานฮ่างก็หาได้เยอะอยู่นะพี่น้อง เดือนนึงแต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะเพราะว่าผม เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้อยากมีคนเดียวไม่อยากเติบโตคนเดียวนะครับ เติบโตลูกน้องต้องเติบโตไปด้วยนะครับ ดูทีมงานผมนะครับ นะครับผมต้องดูแล หลายสิบชีวิตเลยนะครับ ในบ้านนะครับนี่ เด็กๆทุกคนก็น่ารักนะครับวันว่างก็ล้างรถทำนู่นทำนี่บางคนก็เขียนเพลงแต่งเพลง นะครับบางคนก็ตัดคลิปนี่พี่น้องมาเบิ้ง โอ้โหเฮ้ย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  นี่นะครับ เงินที่หามาได้ก็ นี่แหละครับแบ่งกันกินแบ่งกันใช้พี่น้องทีมงานผมหลายถ้าเป็นคนถ้าผมทำคนเดียว อันนั้นคนเดียวอุ้ยรวยนานแล้วพี่น้องนี่ทีมงาน นะครับหลายคนหลายชีวิต ซักผ้า ล้างรถ ทำทุกอย่างนะครับผมทีมงานประธานฮ่าง มีแต่คนนิสัยดีนะครับ เหมือนคัดสรรมานะครับเขาเรียกอะไรนะศีลเสมอกันถึงได้มาอยู่ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ เดือนละเป็นสามสี่หมื่นค่ากับข้าวพี่น้องโพโพดบุรวมค่าเราได้นี่ โพดโพ